สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ในการฝึกสมาธิ ภาวนาของผมเองนะครับ ว่าเรามีการทดลองผิดลองถูกกันมาอย่างไร แล้วก็ ประสบผลสำเร็จก้าวหน้าได้อย่างไรนะครับ ในช่วงแรกๆที่ทำการฝึกสมาธิ ก็ฝึกไปแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ นะครับ ตอนแรกก็ยังไม่ได้รักษาศีลให้บริบูรณ์นัก ส่วนคนก็คบไปทั่วนะครับ มีทั้งคนพาลคนดีคนต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ก็คบไปหมด ก็รู้สึกว่าตัวเองมันจิตใจยัง ฟุ้งซ่านอยู่นะครับในช่วงนั้น แล้วก็ การพัฒนาสติก็ไปไม่ได้ถึงไหน พอดีไปอ่านหนังสือพุทธวจนะเล่มหนึ่งถึงท่านได้กล่าวถึงเรื่องของการไม่คบคนพาลนะครับ ซึ่งเป็น ข้อแรกนะครับของมงคลชีวิต นะครับ ผมก็มาคิดว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้น่าจะมีความหมายทำไม พระองค์ถึงเอาเรื่องนี้เป็นข้อแรก ผมก็เลยพยายามที่จะตัดไม่ไปคบคนพาล ตามความหมายของคนพาลก็คือพวกที่ ไม่มีศีลนั่นเองนะครับ รวมถึงพวกที่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนะครับ ผมก็พยายามตัดคนเหล่านี้ออกจากชีวิต นะครับ พอเริ่มทำได้ปรากฏว่าการรักษาศีล ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องไปฝืน ใจ หรือว่าลำบากใจเวลาคนพาลเหล่านี้ชวนไปทำอะไรไม่ดี นะครับ มันมันมีอิทธิพลจริงๆนะครับ บางที ท่านผู้ฟังอาจจะ เอ๊ะ ทำไมรักษาศีลแค่ศีลห้าทำไมมันยากจัง ก็ขอให้พิจารณา ในตรงนี้ก่อนนะครับ เรื่องข้อแรกเลยคือการไม่คบคนพาล พอเราออกจากเรื่องนี้ได้เนี่ย พลังลบในชีวิตจะหายไปเยอะทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ นะครับ ศีลเนี่ย นอกจากจะทำให้เรามีความเข้มแข็ง คือมีความ อดทนอดกลั้นนะครับ ก็ยังทำให้สมาธิเราดีขึ้นนะครับ เป็นผลเกื้อกูลกันนะครับ เช่น ถ้าเราไม่ไปเบียดเบียนใคร ในศีลข้อต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีอะไรมาทำร้ายเรานะครับ ท่านจะรู้เองว่ากำลังสมาธิท่านจะดีขึ้น ท่านนั่งสมาธิ เมื่อไหร่ความนิ่งก็จะปรากฏ ขึ้นง่ายกว่าเดิมมากนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไป นะครับ พอเริ่มทำสมาธิ ได้ช่วงเวลาหนึ่งก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ รู้สึก ว่ามีผลดีต่อร่างกายต่อจิตใจแล้วก็สติปัญญา เห็นจากการทำงานต่างๆก็สามารถแยกแยะ เรื่องราวต่างๆแล้วก็มีความรอบคอบแล้วก็มีความคิดที่แตกฉานในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ มีงานวิจัยหลายอย่างนะครับที่บอกถึงข้อดีของ การนั่งสมาธินะครับเช่น คนที่ตั้งจิตตั้งมั่นเป็นสมาธินะครับส่งผลดีต่อร่างกาย จะมีสารเอนโดรฟิน ทำให้ เกิดอารมณ์สบายนะครับลดความเจ็บปวด คนที่นั่งสมาธิแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายจึงชอบนั่งสมาธิบ่อยๆและด้วยเหตุนี้เองนะครับ การฝึกสมาธิจึงทำให้ระบบประสาท ทำงานได้ว่องไวขึ้นนักกีฬาฟันดาบนักกีฬาว่ายน้ำ นักวิ่ง นักมวยก็ต่างใช้ สมาธิทั้งนั้นนะครับ ซึ่งการฝึกสมาธิเป็นประจำก็จะส่งผลต่อการทำกิจกรรมต่างๆการเล่นกีฬาต่างๆทำให้เรามีสติปัญญาคล่องแคล่วว่องไวขึ้น นอกจากนั้นยังทำให้สารโดพามีนในเลือดเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อให้ ความจำดีขึ้นด้วยนะครับมีผลงาน วิจัยในต่างประเทศได้ระบุว่าสมาธิทำให้คลื่นสมองเปลี่ยนคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิ ปกติจะจำคำบรรยายได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อฝึกจนจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วทำให้คลื่นสมองเปลี่ยนครับ ความจำจะเพิ่มเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ฟังที่มีบุตรหลานเรียนหนังสือไม่เก่ง ฟังครูแล้วไม่จำลอง นำไปฝึกสมาธินะครับก็จะเห็นผลแตกต่าง ในเวลาที่ไม่นานนักนะครับในสมัยที่ผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ได้เอาเด็กนักศึกษาที่เรียนไม่เก่งได้คะแนนไม่ดีมาฝึกสมาธิ ปรากฏว่า เด็กนักเรียนเด็กนักศึกษาก็มีผลการเรียนที่ดีขึ้นนะครับ มีนักศึกษาคนหนึ่งฝึกสมาธิตั้งแต่เริ่มเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย ปรากฏว่าได้ผลการเรียนตลอดสี่ปี ทุกวิชาเกรดจะเป็นเกรด เอ ทุกตัวเลยนะครับเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก นอกจากนี้จิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ทำให้มีสารซีโรโทนินเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อการนอนหลับสบายขึ้นนะครับ มีสารเมลาโทนินเพิ่มขึ้นทำให้ชะลอ ความชราได้ สารเมลาโทนินนี้ถูกสังเคราะห์ขึ้นใส่แคปซูลขายในประเทศสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าจะทำให้แก่ช้าลง คนไทยที่ไปอเมริกานิยมซื้อมากินกันมากนะครับ เพราะต้องการให้ตัวเองมีอายุยืนแล้วก็แก่ช้า ซึ่งก็ทำให้จิตใจเป็นสมาธิเพิ่มขึ้นได้ด้วยเนื่องจาก มีสารเมลาโทนินเกิดขึ้นในกระแสเลือดแต่ ที่จริงแล้วท่านไม่ต้องไปซื้อยามาท่านทำสมาธิท่านก็ได้จะได้สารเมลาโทนิน โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับมีผลงานระดับ ปริญญาเอกที่ตีพิมพ์ในสหรัฐอเมริกานะครับได้ทดลอง ฝึกสมาธิแบบหนึ่ง ปรากฏว่าการใช้ออกซิเจนของร่างกายลดลง มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงในช่วงที่จิต เข้าสมาธิทำให้อัตราการหายใจลดลงการเต้นหัวใจช้าลงความเข้มข้นของสาร แลคเตต ในเลือดลดลง แรงต้านไฟฟ้าของ ผิวหนังเพิ่มขึ้นความแตกต่างเหล่านี้สามารถวัดออกมาได้ชัดเจนในนิตยสาร Scientific American รายงานว่าคนที่มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิจะนอนน้อย และลดการใช้ออกซิเจนขณะหลับ ลดน้อยไป อีกเกือบหนึ่งเท่าตัว นั่นหมายความว่า คนปกติทั่วไป ต้องใช้เวลานอนถึงแปดชั่วโมงจึงจะนอนเต็มอิ่ม แต่คนที่จิตเป็นสมาธิ ใช้เวลานอนเพียงสี่ชั่วโมงก็นอนเต็มอิ่มแล้วนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเองก็ประสบจากตัวเองนะครับสมัยก่อนนอน เจ็ด แปด เก้า ชั่วโมงบางทีก็ตื่นมายังรู้สึกยังงัวเงียนอนไม่เต็มอิ่ม แต่ทุกวันนี้ฝึกสมาธิทุกวันนะครับนอนสี่ชั่วโมง นะครับตื่นมาก็รู้สึกสดชื่นร่างกายเหมือนได้รับหลับพักผ่อน อย่างเต็มที่เลย นะครับแล้วก็ การนอนหลับก็ไม่ได้มีการฝันร้ายหรือนอนละเมอเหมือนสมัยก่อน นะครับในช่วงที่พอมีเวลาผมก็จะไปฝึกสมาธิอยู่เป็นประจำใช้เวลานอนประมาณสี่ชั่วโมงที่เหลือยี่สิบชั่วโมงก็ใช้ ไปในการฝึกจิตดังนั้นคนที่ฝึกจิตจึงใช้เวลาได้คุ้มค่านะครับ โดยไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าไปวันๆนะครับคนทั่วไปผมจะเห็นว่าวันๆเนี่ยบางทีจิตหลงไปคิดหลงไปฟุ้งซ่านหลงอะไรไปเยอะมากถ้ารวมๆกันก็หลายชั่วโมงต่อวัน เมื่อจิตเข้าสู่สภาวะตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วร่างกายก็จะมีพลังมาก การทำงานของระบบสรีระต่างๆจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำงานได้รวดเร็ว งานเสร็จเร็ว และยังเหลือพลังงานเก็บสะสมในร่างกายมากดังนั้น จึงนอนเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็เต็มอิ่มแล้วครับ ในการฝึกสมาธินั้นจะทำให้ความถี่ของคลื่นสมองเปลี่ยนไปเป็นช่วงความถี่คลื่นสั้นที่เป็นระเบียบ ทำให้สารเคมีในเลือดเปลี่ยนครับ พลังงานของร่างกายจะถูกอนุรักษ์เอาไว้ ความขี้เกียจจะลดลง ความขยันจะเพิ่มขึ้น ความขี้เกียจและความขยันนี้สามารถใช้เป็นตัววัดผลของการฝึกจิต คนที่มีพลังสมาธิเพิ่ม ย่อมจะขยันทำงาน ทำงานได้มาก ทำงานได้ยาวนานโดยไม่เหนื่อยล้า เปรียบได้กับหม้อแบตเตอรี่ที่มีพลังงานอยู่เต็ม ใช้งานสตาร์ทเครื่องให้ทำงานได้ง่าย สตาร์ทเพียงครั้งเดียวเครื่องยนต์ก็ทำงานได้เป็นปกติครับ นอกจากนั้นแล้ว การฝึกสมาธิยังส่งผลให้มีพลังจิต เพิ่มมากขึ้น จะส่งผลให้เกิดสัมผัสที่หกหรือสัมผัสที่นอกเหนือจากอายตนะ คือตาหูจมูกลิ้นกาย ซึ่งการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัส จะเกิดขึ้นเป็นจิตสัมผัส มีปรัชญาจีนกล่าวว่าจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เป็นแก่นแท้ของความรู้ย่อมเกิดขึ้น ความรู้ที่กล่าวนี้เป็นความรู้สูงสุด เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในจิต การอยู่กับคนหมู่มาก สิ่งที่กระทบภายนอก จะทำให้จิตกระเพื่อม ด้วยอารมณ์นั้นมีมาก ปัญญาที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งนี้จึงไม่เกิด ด้วยเหตุนี้ ตามปกติ ห้องทำงานของผู้บริหารจะถูกแยกในห้องทำงานแต่ลำพังเพียงผู้เดียว เพื่อลดสิ่งกระทบหลากหลายจากภายนอกไม่ให้เข้ากระทบกับจิต ปัญญาที่ละเอียดลึกซึ้งสุขุม จะเกิดขึ้นให้ใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจ ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถใช้หลักการนี้ไปประยุกต์ใช้กับการทำงานและชีวิตส่วนตัวได้ โดยหากต้องทำงานที่ใช้มันสมองและสติปัญญามาก ควรจะหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่กับคนกลุ่มมากที่จะมีความวุ่นวายและสับสน จะทำให้สมองเราไม่เป็นระเบียบและขาดสมาธิที่จะคิดอ่านและสร้างสรรค์ต่างๆ สำหรับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถือได้ว่าท่านมีสมาธิจิตที่ดีเป็นพื้นฐาน จากการปฏิบัติสั่งสมสมาธิภาวนามาหลายภพชาติ ดังนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชาติภพนี้ ท่านควรจะรักษาศีลให้บริบูรณ์ และฝึกสมาธิภาวนาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างพลังจิตให้เข้มแข็ง และเป็นการสร้างกุศลบารมีเพิ่มพูนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ